แหล่งศึกษาน้ำว่าสฤษดิเดช
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการจิรีเนื่องแสง เกิดวันที่ สาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง โครงการ English Program ของโรงเรียนสฤษดิเดชค่ะ หนูเป็นบุตรของนายบัลลังก์เนื่องแสงและนางกุลวดีเนื่องแสง ทั้งสองทำอาชีพเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันหนูอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สอง หมู่หนึ่ง ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ในด้านวิชาการ หนูเคยได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อได้ไปพัฒนาโลกทัศน์ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระดับเยาวชนที่ประเทศฟิลิปปินส์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้หนูยังเคยได้รับรางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษาจากการเข้าร่วมโครงงานคัดเลือก นักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานอีกด้วยค่ะ ในด้านของคุณธรรมจริยธรรม หนูเคยเข้าร่วมกิจกรรมยุวอาเซียนอาสาทำดีของโรงเรียน ช่วยกันเก็บขยะและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ณ ป่าชายเลน อ่าวคุ้งกระเบน และได้ร่วมกิจกรรมรณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติก และหันมาใช้ถุงผ้า โดยการจำหน่ายถุงผ้า และนำเงินที่ได้ไปบริจาคให้กับบ้านเด็กพระคุณและบ้านพักคนชราค่ะ งานอดิเรกของหนูคือการวาดรูปโดยการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการออกแบบถุงผ้าเพื่อใช้ในกิจกรรมรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก และในการวาดรูปการ์ตูนประกอบให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้หากหนูได้รับคัดเลือกและได้รับรางวัลเพชรแห่งแผ่นดิน หนูจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ